คลิปนี้นะครับจะทำการอัดโช๊ครถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับสั่งน้ำมันโช๊คมานะครับ เพราะว่าตอนแรกนะครับไม่ได้ใช้น้ำมันโช๊ค ใช้น้ำมันเบรกแทนนะครับ เพราะใส่น้ำมันเบรกแล้วมันหนึบเกินไปนะครับ ก็คือแบบไม่เด้งเลยนะครับ ก็เลยต้องถอดเพื่อที่จะใส่น้ำมันโช๊คนะครับ ครับ แล้วก็ใส่น้ำมันโช๊คเข้าไปแล้ว ไม่ต้องใส่เต็มมากนะครับ เพราะว่าใส่เต็มมาก โช๊คมันจะหนึบเกินไปนะครับ ทำให้ไม่นิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อก อัดเข้าไปแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างนะครับ ไอตัวนี้ก็คือตัวที่ผมใส่น้ำมันเบรกนะครับ มันหนึบ มันไม่เด้งเลยนะครับ อันนี้คือใส่น้ำมันโช๊คแล้วก็ไม่ได้ใส่เต็มมากนะครับ มันจะเด้งครับ ส่วนตัวนี้ไม่เด้งเลยนะครับ